กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูกับนักศึกษานะครับก็ช่วยกันรื้อเปลือกหรือชุดสีออกไปนะครับ ก็มาดูนะครับอันนี้ก็คือสายกราวนะครับอันนี้คือยืนยันนะครับว่า อันนี้คือสายกาวเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วลบ มาลักษณะอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็คือเอา เทปพันสายไฟเนี่ยพันเอาไว้อย่างนี้ มาดูที่ตรงคาร์บูเรเตอร์นะครับก็ตามที่เจ้าของเขาแจ้งว่า คนที่ทำก่อนหน้าเนี่ยที่ปรับสภาพเนี่ยแล้วทำเครื่องเนี่ยก็สั่งให้เบิกคาร์บูเรเตอร์ใหม่แท้คือเขาแจ้งมานะว่าแท้นะครูยังไม่ได้ดูในรายละเอียดว่ามันแท้จริงๆหรือเปล่า โอเคสายโช้คใส่มาถูกต้องแต่ที่จะให้ดูนะครับตรงเนี้ยเขาจะมีเข็มขัดตรงรุ่นเนี่ยของเขาขายตัวหนึ่งไม่กี่สิบบาท อันนี้ก็เอาเป็นเข็มขัดอย่างนี้ใส่มาให้รัดมา แล้วก็รัดมาไม่ได้ตรงตามตำแหน่ง ไม่ว่ากันครับไม่เป็นไร ดูต่อไปครับ ตรงที่ครูบอกตรงนี้เนี่ยนะครับคือเฟรมตรงนี้มันผุ นี่นะตรงนี้มันผุแล้วมันมีอะไรบางชิ้นเนี่ยคือมันฉีกขาดไปแล้วเนี่ย ถ้าโรงงานทำมาตรงนี้คือมันเรียบทีนี้ไม่แน่ใจว่า คนที่เอาไปปรับสภาพเนี่ยมีการปะผุหรือว่าเอาอะไรมาโป๊ะอะไรยังไงนี่คือครูไม่แน่ใจ แล้วก็ตรงยางที่ว่ามันทำหน้าที่รองตัวเนี้ย นะที่แรกท่านเห็นพร้อมกับครูที่มันพับเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ย อีกไม่นานก็คือขาด แล้วนี่ก็คือสภาพน็อต ที่ยึดแท่นเครื่องยึดบูทนะครับ ให้ดูก่อนนะท่านเจ้าของก็จะได้ทราบได้เห็นไปด้วยกัน ส่วนสายท่อระบายไออะไรตรงนี้ก็ปริแตกไม่เป็นไรคือเขาเสียบมาถูกนะฮะตามอายุอันนี้เราเข้าใจกันไม่ว่ากัน ไปดูฝั่งคอยครับ คอย นะก็ ยึดมาตำแหน่งถูกต้อง แต่ว่าไอ้ยางที่ทำหน้าที่ ยืดหยุ่นตรงนี้ก็ไม่มีมาก็ตามอายุไม่เป็นไรสายคอยหรือสายหัวเทียน อันนี้คือครูสันนิษฐานว่าน่าจะไฟรั่วหรือสายขาด ก็เอาเทปพันสายไฟพันมา ปลั๊กหัวเทียนที่ปกติจะเป็นปลั๊กหุ้ม กันน้ำได้อันนี้ก็เป็นปลั๊กหัวเทียนแบบธรรมดา นะแค่ครูดึงออกมาก็หลุด สภาพหัวเทียน ไม่ได้ถูกขันไว้นะครับนี่คือครูไม่ได้มาสร้างภาพนะ เพราะว่านักศึกษาของครูก็อยู่การมาสร้างภาพนี่นักศึกษาไม่ยกมือไหว้ครูแน่นอนครับนี่นะ เนี่ยครูเอานิ้วขยับเนี่ยหัวเทียนเนี่ยกึกงึกงึกงึก เดี๋ยวจะให้ พี่ปุ้ยเอาลูกบล็อกหัวเทียนเบอร์16มาถอดดูสภาพหัวเทียนนี่ครับ ส่วนในตัวนี้เป็นตัววาล์วเติมอากาศบำบัดไอเสียก็ยังอยู่นะยังอยู่ครบเป็นทรงของมันอยู่เพียงแต่ว่า สนิมก็ขึ้นไปตามกาลเวลา เอาครีมมาดึงยางก่อนเพราะว่ายางมันหลุด เดี๋ยวครูเดี๋ยวพอถอดหัวเทียนเสร็จครูจะให้นักศึกษาเขาแกะดูนะว่าที่เขาเทปมาพันเนี่ยเพราะว่าสายมันถลอกมันขาดหรืออย่างไร ไฟที่มันออกจากคอยนะครับมาระดับหลักพันโวลต์หลักหมื่นโวลต์นะไอเทปอย่างนี้มันพันมันไม่น่าจะกันอยู่ เอาบล็อกหัวเทียนใส่ยังไม่ต้องใช้ประแจแล้วครับเพราะเมื่อกี้ผมจับคือมันคลายได้เลยครับคลายออกมาเลยครับ
ครับ มันคาอยู่แล้วจ้ะ
ก็เห็นร่วมกันอยู่นะ
โอ้โห
หัวเทียน
ยี่ห้อนี้
ยี่ห้อท่านก็ดูเอาเองนะครับ สภาพ
โอ้โห
อันนี้เป็นหัวเทียนเข็มนะ
ปลั๊กก็ไม่ใช่แล้ว
สภาพปลั๊กหัวเทียนกับยางนี่ท่านดู กันน้ำไม่ได้นะครับแกะตรงเทปพันสายไฟให้ดูหน่อย โอ้ยโทษครับโทษพอดีมือครูปัดไปโดนครับ
โอ้โห เตอร์เลย
อาจจะเป็นสายหัวเทียนขาดนะแล้วก็เอา มาต่อเข้าด้วยกันนะอันนี้คือครูคาดเดาเดี๋ยวแต่เราดูด้วยกันไปพร้อมๆกัน ตรงไฟแรงเคลื่อนสูงที่ออกจากคอยจ่ายไปที่หัวเทียนเนี่ยถ้าสภาพมันไม่ดีนะ โดยส่วนตัวครูแนะนำว่าให้เปลี่ยนใหม่ ส่วนท่านใดจะบอกว่ามันมีเทปที่มันกันไฟรั่วได้นี่คือครูไม่ทราบนะเพราะครูก็ไม่ได้อยู่ในแวดวงตรงนั้นนะ ถ้าเทปพันสายไฟทั่วๆไปเอาไม่อยู่
อ๋อ
เนี่ยนะครับ
อุ้ยโทษจ้ะต่อกัน
เนี่ยเราเห็นการจ่าๆนะครับก็คือ
เนี่ย
อันนี้คือต้นขั้วเดิมเห็นไหมครับเนี่ยแล้วเขาก็ปอกให้เห็นตัวนำส่วนตัวเนี้ยมันโดนตัดแล้วก็เอาตรงเนี้ยมาจิ้มเข้าหากันแล้วก็เอาเทปพันสายไฟม้วนละ10 บาทพันไว้ ก็ถามว่าไฟมันวิ่งผ่านไปโดดออกที่หัวเทียนได้ไหมคือมันก็ได้นะ แต่ถ้าลูกค้าเขามีงบประมาณจริงๆคือแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนใหม่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยสายคอยหรือสายหัวเทียนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเฉพาะสายได้ แต่ในรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยคือเขาทำสายคอยเนี่ย ให้ยึดติดอยู่กับตัวคอยเลย ดังนั้นพอเวลาสายหัวเทียนมันชำรุดเนี่ยคือจะต้องเปลี่ยนทั้งตัวคอย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแก้ไขแบบนี้คือครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับครูก็แค่อธิบายไปตามหลักการนะครับ ชัดเจนนะ ก็ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวครูจะทำการถอดแยกเฟรมออกจากเครื่องแล้วเดี๋ยวจะทำการรื้อเครื่องยนต์ไปทีละส่วนทีละส่วนแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ มีหลายคลิปนะครับที่เวลาครูลงมือปฏิบัติงานหรือลูกศิษย์ลงมือปฏิบัติงาน คือคนที่ทำอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหน้างานจริง เสร็จแล้วเนี่ยคือคนที่ไม่ได้อยู่ที่หน้างานนะครับคือจะเป็นช่างหรือจะเป็นผู้ชมก็แล้วแต่ไม่ได้อยู่ที่หน้างาน
ใส่ก่อนแล้ว
ก็จะบอกว่า
อ๋อลอยแล้ว
โถมันง่ายจะตายโถแค่ไอ้นี่ยิงแค่นั่นถอดมันก็ออก ก็พูดของท่านไปท่านก็คอมเมนต์ของท่านไปเอาตามที่ท่านสบายใจ เดี๋ยวครูจะเอาเครื่องตัวเนี้ยมาทำการผ่าเครื่องเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเกะกะต่อการที่จะผ่าเครื่องเนี่ยก็คือสมควรจะถอดออก ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นแท่นที่ทำหน้าที่หิ้วท่อ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นน็อตที่เป็นเหล็ก เสร็จแล้วคันเนี้ยใช้เป็นน็อตกลึง นี่คือครูคายมาได้ประมาณสัก10 มิลหรือเซนหนึ่งแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังนะแล้วก็อย่างที่ครูบอกว่าถ้าท่านไม่ได้มีอคติอะไรท่านก็ดูเอาเพราะแต่ละหน้างานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คือครูใช้ประแจ L เนี่ยปกติใช้ประแจ L หรือหกเหลี่ยมขันด้วยมือเปล่าก็ออกก็ไม่ออก นะครูก็ใช้เขาเรียกว่าลูกบล็อกเดือยโผล่แต่อันเนี้ย ดูแล้วเหล็กเนี่ยมันจะแข็งสู้ของยี่ห้อเอทไม่ได้ครูก็ใช้ตัวเนี้ย ทำการคลายพอดูแล้วเนี่ยมันไปต่อไม่ได้เดี๋ยวเหลี่ยมมันจะเสีย ครูก็เลยต้องกลับมาใช้เป็นประแจ L ของยี่ห้อเอส ทำไมไม่เอาสเปรย์อเนกประสงค์กัดสนิมก่อนคืออย่างเงี้ยอย่าคอมเมนต์เลยครับคือคนที่เขาทำหน้างานน่ะเขาต้องเอาสเปรย์กัดสนิมฉีดไปก่อนแล้ว นี่ขนาดฉีดไปก่อนแล้วนะนี่นะแล้วดูนะเดี๋ยวครูใส่กับแกนโชคเก่าๆให้ดูฟังเสียง เพราะฉะนั้นคนที่เขามีเทคนิคในการทำงานต้องใจเย็น คือเอาสเปรย์กัดสนิมฉีด คลายออกนิดนึงขันเข้าคลายออกนิดนึงขันเข้าค่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าไปเจอมือใหม่เจอนักศึกษาใจร้อนคือเขาก็รู้อะครับมันออกไม่ได้ก็เอาประแจ L มา แล้วก็จัดการใช้เหล็กอะไรก็ได้ต่อแล้วขันคือเขาจะขันทีเดียว ก็ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือน็อตมันจะขาดคา หรือไม่ก็เหลี่ยมเนี่ยรูดเสียหายเพราะนี่มันคือน็อตกึง ตัวบนนะที่ครูบอกขนาดครูคลายไปเนี่ยออกมาประมาณทัก10 มิลได้ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับว่ามันแน่นขนาดไหน เพราะนั้นครูก็จะเจอบ่อยนะคนที่ไม่ได้อยู่ที่หน้างานไม่ได้มาลงมือทำแต่ท่านมาคอมเมนต์โชว์พาวว่าท่านนี่ระดับเทพเลยนะครับ ทำไมไม่เอาบล็อกลมยิงทำไมไม่เอาบล็อกไฟฟ้ายิงที่โรงเรียนก็มีแต่ยิงไปมันขาด เนี่ยได้ยินเสียงไหมเนี่ย เพราะนั้นคนที่เขาทำงานจริงๆนะคือเขาไม่คอมเมนต์พ่นน้ำลายใส่คนอื่น นะแต่หลายๆคนนี่ชอบมาคอมเมนต์ นะ โอเคนะเดี๋ยวครูจะหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอันนั้นคือครูก็จะต้องขันเข้าเนี่ยคลายออกใจเย็นๆอย่างเงี้ย ทำไมไม่เอาแก๊สเป่าเลยนะมันรุนแรงนะครับไปเอาเก็บไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายกันละกัน